บนจะเข้าอุ๊ยแยก เข้าบน วันนี้ต้องเรียกได้ว่าเป็นคอนเทนต์เฉพาะกิจแล้วนะครับผม เพราะว่ามาวอแบบไม่ได้ตั้งตัวนะ ไม่มีทั้งวิกทั้งบ้านเล็ดเลย โหแบบว่าสับไว้อย่างเดียวนะ ที ทู น่าจะกองแท็กนะครับผม <laughs> วันนี้คือเพียวๆ ไม่ ไม่ค่อยมีไอเทม full option นะครับ อุ๊ย ยาวมา มาถึงวอลเลยนะ แบบว่าไม่ได้ทันตั้งตัว <laughs> โอ้โห แต่ชอบแบบนี้แบบว่ามาถึงแล้วได้เล่นเลยครับ แบบว่าห้องในเกมคือเขาก็หากันมาแล้วด้วยนะครับ นี่คือเข้าเกมมาคือวอลเลยอะ <laughs> ทุกอย่างพร้อมไปหมดแล้วนะครับผม ขาดแค่คนครบนะ อุ๊ย เฮ้ยบนบนมา อ้าว ไม่มี เฮ้ย หรือโดดแทนไปแล้ว เป็นไปได้อะ อือหือ คนนี้ไม่แน่ใจว่าลง A ไปแล้วหรือเปล่านะ เดี๋ยวเช็คให้ที เฮ้ย ตกกระจายสวยครับผม โอ้ โห แบบว่า นี่ฮะ ต้องพร้อมไว้ทุกสถานการณ์ สามารถถูกเรียกบอกเมื่อไหร่ก็ได้ <laughs> มาบอแบบไม่ได้นัดหมายไว้ ของแท้ครับผม ไม่มีน้อยหน้าแล้วมีลูกเดียว ไม่มี มีสับไว้อย่างเดียวมันตอนนี้ อุ๊ย โดนนะนั่น มีนะ ล่าสุดยาวหนึ่ง โอเค เตรียมไว้ก่อน เตรียมไว้ก่อน ยังไม่ใจ <laughs> เฮ้ย ระวังน้อยหน้าบนนะครับ เมื่อกี้เขาปาสูตรมา น่าจะมายาว เพื่อนโดนเนี่ยตรงบนครับ ของเอเหรอ โอเค เฮ้ย ข้างบน เฮ้ อุ้ย โอ้โห ทุกอย่างมัน แบบว่าลงตัวไปหมดเลย อะไรครับเนี่ย เอ้ย เมื่อผม อะไรนะ เมื่อไม่มีวิก <laughs> ตอนมีวิกยิงไม่โดนแบบนี้ เฮ้ย คนจะเข้า อ้าว ไม่ใช่ มาละ มาจริง แล้วมาจริง เขาครับ โอ้โห เอาแล้ว เปลี่ยนทีเจ็ดมาเพียบเลย นัดเดียวไม่จอดนะ ต้อง ทิ้งระยะไว้นิดนึงละ อันตรายมากครับ คือถ้านัดแรกไม่จอดเนี่ยแบบ โอ้โห โอกาส จะได้ สู้นี่ยากมากนะ เพราะว่าไม่ ไม่ได้ยิงต่อเนื่องได้แบบบาร์ด้วยนะครับ ต้องรักษาระยะไว้นิดนึงละแบบนี้ จบสรุปโดนเฟิร์สหัวแบบสองร้อยเมตร ระยะไม่มีไม่มีผล <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวผมดูดีวีให้ สามแยก ขอโทษ บอกไม่ทัน วิ เดี๋ยวเขายังไม่วางด้วย โอ้โห พูดปุ๊บ วางเลย อื้อหือ ต้องเล็งเป้าเพื่อสองเมตร <laughs> แบบสะบัดไม่ทันครับ ตัววิกไวมาก นึกถึงตอนที่แบบว่า เราเล่นตัววิกแล้วอีกฝั่งเขาไม่ไม่ได้เล่นตัววิกอะแบบ feel feel แบบนี้เลยครับ แค่เรากลายเป็นฝั่งคนที่ไม่มีไม่มีวิกแทนนะ <laughs> ปรับตัวไม่ทันเลยทีเดียว ความไวต่างกันเยอะมากๆจริงๆครับ แบบ นี่อย่างของของผมตอนนี้ไม่ไม่ใช่ตัวร้อยสามสองนะจะยิ่ง ความเร็วแบบ standard เลยนะ เฮ้ยยาวถอยไปแล้ว โอ้แต่ชอบชอบ moment เนี้ยแบบว่าเข้ามาถึงคือ war เลยแบบว่า <laughs> เข้าเกมปุ๊บเข้าห้องวอลกดทันทีเลยวันนี้ วอลแบบเฉพาะกิจจริงๆอะ เฮ้ย สวยครับอืม เฮิร์ตเยอะใช่ไหมบางทีแบบเนินติดติด เมื่อก่อนเป็นไหมครับแต่นี้ไม่ไม่ค่อยเป็นแล้วหรือว่าไม่ค่อยได้สังเกตไม่รู้ จะชอบติดตรงตอน test clan ด้าน M Station บันไดเล็กๆ <laughs> เดินแล้วแบบมันจะติดติด ตอนนั้นก็เล่นร้อยสี่สี่เฮิร์ตเหมือนกันครับ หลังๆมาไม่ค่อยได้สังเกตไม่ค่อยได้เล่น M Station ด้วยแหละ <laughs> เฮ้ยเอาเรื่องครับผม อุ้ยแล้วมาแล้วไง คือเข้าข้อแล้วจังหวะนี้ทีมเรา เฮ้ยลอง ตีไว้นะ <laughs> โอ้แปลว่าต้องขอบคุณที่เขาชวนมาวอนะครับ ทุกอย่างรวดเร็วมากนะผม วอเฉพาะกิจ <laughs> วอแคนเฉพาะกิจใช้ของเท่าที่มีนะคือมาให้ แบบว่า เป็นกำลังใจให้คนในทีมนะครับผม แต่ว่า <laughs> ไม่เน้น ไม่เน้นทำ damage อุ๊ยเอาแล้วไง เอาแล้วครับผมจังหวะนี้ กลัวมากเลยทีเจ็ดเขาคมมากจริงครับ โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ หมดจะเข้าอุ๊ย หมดเข้า โอเคครับ ถอยดูฮะ สามแยก sorry ครับยิงไม่โดน เออ โอ้จบ โดนไหม โดนโดนไล่แน่เลย เอ้ย หืมแบบ เขายิงแรงมากอะ เลือดส้มเลยครับผม เอช พี หายไปครึ่งหลอดนะครับ อุ๊ย มาเขียว อุ้ยขอโทษครับโอ้โหผมยิงไม่โดนอีกแล้ว จบ โอ้เรียบร้อย เนี่ยไม่ใช่ตัววิกหนีไม่ทัน <laughs> โอ้ยอุ้ยโคตรคมครับผม <laughs> คือผมว่าแบบเหมือนได้มาวอแบบไม่ทันได้ต้องคิดอะไรเท่าไหร่ <laughs> มาแบบฉุกเฉิน ทุกอย่างมันไวมากนะครับไม่มีเวลาให้คิดอะไรทั้งนั้น <laughs> เมื่อทีมเรียกต้องมาทันที <laughs> ย่างชอบเลยครับผม การวอลแคนแบบเฉพาะกิจ ไม่ว่าจะกำลังเล่นเกมอะไรอยู่ <laughs> คือออกมาเลยนะผม ออกปุ๊บเข้าเกมปั๊บวอลปุ๊บเลย ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ไวจ้า เฮ้ย อยู่เพื่อน ถูกไว้ครับผม
กลาง
โอ้โห ทำไมเล่นทีเจ็ดสิบเจ็ด โหดกันมากเลยทุกคน ขอ how to ที เจ็ดเจ็ด เฮ้ย ผมเริ่มรู้สึกว่า เหมือนเมาส์จะเบิ้ลหรือเปล่าไม่แน่ใจ เฮ้ย อ๋อยังอยู่บนอยู่ครับ เรียบร้อย บนอีกหนึ่งครับ ทนาย เออ สวยครับผม timing เปลี่ยนแบบเห็นได้ชัดเลยครับผม โอ้ ตอนเล่นบิ๊กผมคือแบบ timing มันเป็นอีกแบบเลย เฮ้ยเดี๋ยวคิดไปเองนี่ได้อยู่ <laughs> อาจจะ ปรุงแต่งไปเอง โอ้โห มีใครได้ยินเหมือนเสียงเกมบั๊กไหม บางที บางจังหวะเสียงเกมจะค่อนข้างดัง แล้วผมไปกดโดน เฮ้ยสวยครับ คอมโบคอมใจ โอ้โหแบบสามทางพร้อมกัน เอาเรื่องครับ มาแคนเฉพาะกิจแบบนี้ โคตรมันเลยเนี่ยเฮ้ยแวะเข้า แล้วผม ผมยิงไม่โดน ไม่มีคำแก้ตัวใดทั้งสิ้นขอโทษครับ <laughs> จบเลย ห้องแดง อือเกือบไป นี่ช็อตช็อตแก้เขิน เทคนาย <laughs> โอเคครับ โอ้แบบเนี่ยสมัย โอ๊ยอ้าว ผมโคตรคิดถึงนะครับ ตอนเล่นทีทูแบบเนี้ย
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine.